สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูวิธีการพับกลีบดอกบัวนะคะ ชมกันค่ะ
พับสี่นะ
ใช่
อย่าเอาสี่แล้วสามสามก็ได้สี่ก็ได้
แล้วแต่ลุง
เอาสี่นี่สุดยอดแล้ว
เอาแบบสวยๆเลย แบบเทพเลยอ่ะ
อย่าถ่ายหน้าลุงนะ
ก็ลุงเก่าอยู่แล้วอ่ะ
อายเขา เอาเดี๋ยว ฮะ
ทำไมอ่ะเท่จะตาย
มันไม่แหลมเดี๋ยวก่อน มันเปียก ถ้ามันไม่เปียกก็ง่ายมันเปียก พับแบบนี้ที่เขาเล่นในหนังหนังอันนี้เนี่ยพับแบบนี้หมด พับแบบนี้
อันนี้บัวอะไรคะ
บัวสัตบงกฎก่ะ
อันนี้สัตบงกฎ
ถ้าบัวแหลมนี่ไม่อีกอย่างนะมันพับยากบัวแหลมนี่จะพับ อีกอย่าง
พับอีกทรงหนึ่งใช่ไหม
ไม่มันจะพับไม่เห็นเกสรไง ถ้าพับถึงเกสรแล้วมันไม่มันเป็นมันเหมือนกระดุมอ่ะ
บัวนี่มีกี่สีคะสองสี
สุดมันส่วนมากมีสามสองสีสามสี มันมีไต้หวันสีม่วงอีก
อุ๊ยตายแล้ว
มันจะมีไต้หวันสีม่วงอีกไต้หวันไม่มีมาเนี่ยของลุงมันมีไต้หวันก่อนเนี่ย
แล้วมันก็มีเกสรบัวขายอะสิ
เกสรต้องพันไต้หวันพันไทยพันนี้พันแหลมแหลมไทยนี่ต้องเป็นพันแหลมแต่ตัวนี้มันมีเกสรแค่นี้ไงปลายดอก
อ๋อ เออสวยเนาะ
ถ้าไม่พับมันไม่สวยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเดี๋ยวบัวแหลมนี่พับแบบนี้
อ๋อถ้าบัวแหลมต้องพับแบบนี้
พับจะเอาถึงเกสรก็ได้เดี๋ยวดูเกสรมันอยู่ใน
ไม่เป็นค่ะไม่ได้สวยค่ะนี่ค่ะ
การปั้นดูเขียงหมูลูกศิษย์ลุงเท่านั้น
นี่ผู้ชายพับนะสวยนะเธอ
ไม่ใช่กระเทยนะจ๊ะ
ไม่ใช่นะคะ ลูกกี่คนนะเมียกี่คนนะ
ลูกสองลูกชายแต่งงานเหลือลูกสาวแม่ฟ้าหลวงปีลืมปีหนึ่ง
ลูกสองเมียห้าค่ะ
เมียห้าโอเค
หมอถึงว่าเราให้ลดน้ำตาลได้แล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าเลือด มันมีอาการละแผลน้อยเดียวอ่ะมันลามปามแล้วกูเขาเป็น
พับยากตรงนี้
มือใหญ่ไม่ใช่ปัญหานะ
ถ้ามือใหญ่
กอกกินกอกกินนี่
ก็สวยเนาะ
ตัวนี้มันจะสวยไปอีกแบบมันเห็นเกสรเนี่ย
ใช่
นี่มันกรอบอยู่มันต้องให้มันถ้ามือใหม่ต้องให้เหี่ยวนิดนึงถ้ามันกรอบอะคนพับไม่เป็นพับยาก เปรียบเทียบ
แล้วสวยงาม เป็น
อันนี้บัวตูม
ไม่ อันนี้
ถ้าอย่างนี้พับอย่างนี้พับไม่ได้นะ
อ๋อ แบบนี้พับไม่ได้เนาะ
ถ้าตูมตูมอย่างนี้พับไม่ได้อย่างนี้พับไม่ได้มันกรอบ
ต้องอุ้มๆหน่อย
เออรุ่นอุ้มๆหน่อยถ้าอันนี้ขนาดนี้ก็ได้อยู่
ค่ะ
อันนี้ก็สวยอีกแบบนึงเนี่ยไอ้ทรงไอ้ลูกพับเนี่ย
สุดยอดเลย
เสียท่ามันเปียกมันพับยากติดมือ
มันต้องไม่ต้อง
ต้องแห้ง
เนาะ
อันนี้ความดันเบาหวานนะพ่อ
นี่พับสี่นะ
อันนี้พับสี่
สี่ชั้น
น้องพับเป็น
สาม
อ่า
อ๋อ ต้องพับสี่
มัน
แบ่งด้านหนึ่ง